บ2จับขึ้นมาใบแดงเต็มเต็ม ปานเข็ม เข้ามาแทงใจอ้าย
โอ้ยอะไรมันจ่อแล้วไอ้คือสาวว่าคิดไรเจ้าจะบอกดู
หัวน้องใจหาย แต่มันคือหน้าที่ของลูกผู้ชาย
นี่
เจ้าอย่าเพิ่งน้องน้อยใจ
น้อยใจ
สิได้ใบแดงอยู่
เปิดปากพี่หานี่ก็มึงหาเลย
จังไหนกันไอ้เอาใจซอยเด้อจังไหนก็จับให้มันได้มันหมาน โอ้ยยัง
เอียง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 ไอ้ก้องไอ้ก้อง
ไก่ โอ้ โอ้ยมากันหยา
ผมบอกตกใจ
อันจังไหนก็มันหมานไก่ฮอดมือเลยเด้วันที่หนึ่งนี่ วันที่หนึ่งนี่บ่
งาม
1 เมษา
จะเห็นนี่บ่เห็นนี่บ่
เนี่ย
สีดำ
เอ้ยกระส่งเนาะโอ้แม่นใบ
เอา
จังไหนก็มันหมานเนาะวันที่หนึ่งไก่จังหวัดแล้วจ่อจันก็มาแล้ว
ใบดำเนาะ
ความรู้สึกเป็นไง คือพับอยู่บ่
ตอนแรก กับว่าท่านนั่นคิดยากดอกมันเรียนไปเรียนมามีแต่แนวเดียวเอาโลด
เอาว่าเป็นยังหรอกครับ2 ปีโอ้ยพอดี
อันนี้จับอยู่
เออ เอามันหมานมันหมานเจอกันครับพี่น้องวันที่หนึ่ง บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ดีเล่ว่าคือว่าบักเบียนเอ้ย
บัวเมื่อหันมันนั่น
มาคนน่ากินไปสู้เขากิน
เบื่อป้าด
ไปเมาตลาดมานี่กูว่ากูเสียมาตลาดใดนี่กูก็โอ้อยู่เด้อ
มันนับมาขนาดหนึ่งสองสาม
เออมันถือมาทำไมเมื่อกี้กูยังงงอยู่
บ่มันมั่ว
ว้าย
ก็เลยบ่เอาเดี๋ยวว่า
มากินแต่เขาด่าเขาปล่อย
รับจบก็ได้รับจบก็ได้ แฟนหรือเปล่านัดแฟนมาไหมนี่
ไปทะเบียน88อ๋อรถผมเองครับ
ได้เสียดาวคุณนี้พี่น้อง บอส มันเสื่อน
ผู้ใดจ๊ะ ผู้อื่นเขาบอก
เนี่ย
เฮ้ยเธอเดินแต่ยังเสียวพี่
พี่โจเหรอ
แล้วเฮ้ยค่อยไปขอนแก่นดิ
มา
โอ้ยเอ็นุ่น
โอ้ยคนผู้ใด
เพื่อเพื่อนนะ
เธอพนักงานอยู่ผู้ใดตอนคิดว่าอย่างตี
โอ้
เออเธอจะขับรถมาจะเห็นอุบัติเหตุเธอเห็นไหม
เห็น
อุ้ยตกใจหมดว่าสิรอดปะวะรอดแหละ
น่าจะจี้
มาซ้อมเต้นค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาซ้อมเต้น
ว่าอยู่
ที่คิดเอง
งานผู้ใด
บ่มีผู้ใดว่างมันจะคนมาผู้เดียวเลยศูนย์
ครับคุณสวย
เรียกไปรับก็ได้นะ
มันเป็นไงสวัสดีค่ะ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 
เสียงกับบึ้ม มันมีซ้ำกันที่ไหนอ่ะ
เอาอันเจ้าเฮ็ดไฟของเพลงบ่
นี่ดิ
ชั้นไหนซ้อมเต้น
อันนี้เป็นอันเจ้าที่เพิ่นมวนอยู่เพิ่นกำลัง
ไม่รู้เหมือนกัน
น้องซ้อมเต้นชั้นไหนกัน
ปาร์ตี้เจ้าที่เพิ่นปาร์ตี้
ชั้นสามหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
ชั้นสามได้ไหม
พันสามโอ้เกือบบ่ได้จะมาสูงเนี่ย
ถ้าแตงพาไปชั้นสามเลยลูกครับ
พี่ต้นไปลูก
บ่กินข้าว
อ๋อ
แล้วกินต้องเอา
ใส่กิน
น่ากินเป็นกลุ่มเป็นงอน
แถวไว้ทั่วบอก ตรงนั้นครับไปชั้นสาม
ไม่ได้ขอหลัง
ได้ครับ เราไปข้างล่างไหมเรากินหรือว่าต้องไปไง
กินเยอะมาก มองนี่ก็ได้
ถ่ายลงกลุ่มให้เขามาซะ
บ่อันเจ้าของมากินก่อนว่าท่านกินแต่เช้า
กูเลือกออกก่อนเลือกออกก่อน
เออ
ขอหมูปิ้งก่อน
แต่เช้าคนท่านได้กินข้าวอยู่
กินเด้อครับ
ไก่ทอด
ถ้าจะเย็บไปกินแบบนี้ฉัน อ้าวเอ้ยวัน
ไม่กินหลาย ขี้โพสิออก
กินทำนีลาเอ้ามันคือลายเทหมูปิ้งครับคุณบอก
ช้ำๆเอาผักบ่ครับ
เอาแจ่วปลาร้ามาหนึ่ง
หมูปิ้งอะไรนะคุณพ่อ
เอาไม่ใช่มีแต่นาที
บ่นี่ แจ่ว
เอาแจ่วออกมา
บ่กินหลายปัญญาบนอ้วน
กินข้าวก่อน เขาบอกเขาลาแล้วเหรอ
ซุมเกนะวอลเล่
อันนี้ของใครคะ
สีมีอะไรชิมบ้าง
มาเด้อครับมาเด้อครับกินข้าวเด้อ
ถ่ายลงกลุ่มหน่อยนะไอ้เบนซ์นัตตี้ก็ได้
ครับ โอเคครับเดี๋ยวบอสกินข้าวเด้อบัดนี้
กินตรงนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับเดี๋ยวเอาอันนี้ออกให้
โอเค
ส่วนพี่น้องนอนเอ็นเรียนมืด
ข้าวมือแรกแล้วนี่ ไปเด้อไปกินข้าวเร็ว ซื้อนักกินมาลงกลุ่มแล้วก็ แจกแจงพี่น้องไปแวะตลาดมาเมื่อกี้นี่ป้าเก็บบรอดวะ โดดร่มสกรรม อาหารมื้อแรกของวันเพราะไปประชุมมาทั้งวันทั้งวี่เลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราซ้อมเดี๋ยวเราพากันดูสรุปกันว่าเพลงอะไรบ้าง
โอเคครับ